ถ้าจับถ้าเจอแล้ว
คดี
ดำเนินคดีนะคะ ไม่มียอมความ
โอเค
จริงๆหลิงก็ไม่ค่อยได้อยู่กับคุณรถ ของน้องออมนะคะใช่ก็ไม่ได้สนิทค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ดูภายนอกก็ดู ปกติไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไร
น้องออมมีเครียดมีกดดันอะไรไหมครับเพราะมันเป็นคนใกล้ตัวด้วยแล้วเป็นคนที่ไว้วางใจด้วยแต่ว่าก็กลับถูกขายข้อมูลสำหรับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆก็ แอบเป็นห่วงน้องออมหมายถึงว่าคือเราก็แชร์กันทุกเรื่องว่า
ค่ะ
ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างก็รับรู้แล้วว่าน้องออมก็มีกังวลคือมันใครที่โดนมาก็คงกังวลแล้วก็เครียดแหละที่โดนคนใกล้ตัวทำแบบนี้เขาก็คงแบบเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะใช่
หลิงให้กำลังใจออมยังไงบ้าง
ค่ะหลิง
ให้กำลังใจออมยังไงบ้างดูเห็นว่าเครียดอยู่เหมือนกัน
ใช่ตอนนี้จริงๆตอนนี้น้องออมดีขึ้นนะคะหลิงก็ให้อาปูไงอาปูชิคกี้มาเยียวยาจิตใจ
เออแต่ว่าส่วน่ตัวคือออมนอกจากไล่ออกแล้วก็ดำเนินคดีกับคนนั้นด้วยไหมครับเพราะว่า
ใช ใช่
ข้อมูลของเราก็เหมือนเขาก็เอาไปขายด้วย
ใช่ก็อาจจะมีส่วนนี้ก็ต้องให้น้องออมมาชี้แจงแล้วก็ส่วนน้องออมก็มีมอบอำนาจให้ทางช่องด้วยค่ะ
อ๋อ ทางช่องเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ให้เขาดำเนิน
ของหลิงยังไม่ถึงกับเจอปัญหาเหมือนออมใช่ไหมที่แบบคนขับรถ
เรื่อง นี้ใช่ไหม
ทำเรื่องน่าตกใจมากเลย
คือหลังจากเรื่องนี้หลิงก็มีคุยกับคุณรถเพิ่มเติมด้วยว่ามีเกิดเห็นเพราะว่าพอคุณรถอยู่ด้วยกันก็จะมีการพูดคุยกันก็ ก็ทราบคร่าวๆค่ะแล้วก็ถามว่าได้ทำไหมอะไร แล้วก็พูด หมายถึงว่าบอกความ แบบ
ความจริง
ไม่ได้ความจริงว่าห้ามนะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มาตรการในการดูแลตัวเองอะค่ะของทั้งสองคนเข้มข้นขนาดไหนคะหลิง พอเจออะไรแบบนี้
พอเรื่องนี้ออกก็มีเขาเรียกว่าบริการเข้าทันที
อ๋อก็คือจ้างบริการน้องออมเหรอครับ
จริงๆไม่ ถ้าชีวิตประจำวันไม่ถึงกับมีบริการขนาดนั้นคือ
ครับ แต่พอเจอแบบ
หลิงกับน้องออมยังใช้ชีวิตปกติอยู่ค่ะแต่ว่าพอ มางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางผู้จัดหรือว่าทางช่องหรือว่าเวลาเราไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีคนที่มาดูแลความปลอดภัยเราเพิ่ม
พี่หนิงเกิดการระแวงมากขึ้นไหมเพราะว่าทุกย่างก้าวของเราตอนนี้มันต้องระวังมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
จริงๆถามว่ามีไหมก็มีค่ะ
คำถามเดียว
ใช
ได้ครับ
่ แต่ว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไง ใช่มันก็ได้แค่แบบ ระวังตัวให้มากขึ้นถ้าจับถ้าเจอแล้วเราก็จะดำเนิ
คดี
นคดีนะคะก็เพราะฉะนั้นใครที่แบบ ยังตามอยู่ก็วอนให้หยุดเลยดีกว่า เวลาทำงานเราก็เต็มที่กับแฟนๆทุกคนจริงๆหรือว่าใคร ที่ ใครที่ไม่ชอบเราก็อย่าทำแบบนี้เลยมันแบบทำร้ายจิตใจ ของศิลปินมาก
ไม่มียอมความใช่ไหม
ๆไม่มียอมความ
โอเค
ใช่
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ